พี่ญาจะตั้งชื่อว่าแคปหมูกตัญญู
เอาดอกไม้มาให้พี่ญาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณที่พี่ญาช่วยขายค่ะ
ฮะขอบคุณเรื่องอะไร
ที่พี่ญาช่วยขายแล้วก็ได้เงินไปใช้หนี้
อืม ใช้หนี้ธนาคารบ้าน
เนื่องจากว่า
คนไหนจำได้นะคือเนี่ยตาลองแคบหมูตาลองนะเราขายกันมาตลอด
จ้ะ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ตั้งแต่เดือนตุลานะ
จ้ะ
จนถึงวันนี้เขาขายดีแล้วเขาก็ปลดหนี้ธนาคารได้แล้ว
จ้ะ
นะเขาก็เลยอยากมาขอบคุณพี่ญาพี่
จ้ะ
ครับ
ญาก็ดีใจด้วย
<laughs>
ดีใจด้วยที่เราหมดหนี้นะก็คือเราก็จะช่วยกันไปตลอด
ค่ะ
เพราะเขารักษาคุณภาพแคบหมูเขาได้ดีมาก เราก็เลยช่วยเขาคนไหนที่รู้จักบุญคุณคนกตัญญูรู้คุณมันก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองต่อไปจะไม่มีวันจบพี่ว่าพี่ญาจะยื่นมือไปช่วยตลอดคนที่มีบุญคุณคือไม่ได้พี่ญาไม่ได้ทวงบุญคุณแต่พี่ญาพูดถึงว่าหนูมีความกตัญญูรู้คุณคน
ค่ะ
พี่ญาก็จะช่วยตลอดไปเพราะเขาเป็นคนซื่อสัตย์
ครับผม
เป็นคนจริงใจ เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกับพี่ญาพี่ญาก็เลยจะช่วยไปตลอดเลยขอบคุณมาก
เราจะเอาแคบหมูนี่มากรอบ
แล้วก็วันนี้เขาบอกว่าเขาอยากตอบแทนเราโดยการส่งต่อด้วยการให้ก็คือแจกแคปหมูลูกค้าที่มาวันนี้นะ กี่ห่อ
100 ห่อ
100 ห่อ
100 ห่อ100 ห่อก็เป็นเงิน 2,000 กว่าบาท
ครับผม
นะก็คือเขาอยากส่งต่อเหมือนที่พี่ญาส่งต่อ
ครับผม
คนอย่างเงี้ยเนี่ยแหละเราทำความดีแล้วเขารู้จักว่าคนไหนเคยช่วยเขาเขาไม่ลืมเราเราก็เลยอยาก ให้ทุกคนแจกให้เขาแจก
ครับผม
นะ ไปเดี๋ยวเราไปแจกกันขอบคุณมากวันนี้พี่ญาก็อยากให้หนู มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ้านที่ คือบ้านเรา อะไรก็ไม่สำคัญเท่าที่เรามีที่ซุกหัวนอนนะ
ใช่ค่ะพี่ญาขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเราไม่มีบ้านอยู่เราก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมหนูดีใจยังไง
ดีใจค่ะ <laughs> พี่ญาไม่บอกหรอกค่ะแต่ว่าพี่ญาเตือนสติให้ทำของดีๆเรื่อย <laughs> อืม
ใช่พี่ญาไม่บอก แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะพี่ญาเตือน3 ครั้งแล้ว4 ครั้งแล้วก็ไม่ดีขึ้น ก็ไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ
ดีนะ จ้ะ
จริงๆอันนี้บอกเลยไปแจกกันไปแจกเลยนะอันนี้คือเราจะเอาไปไหว้พระให้นะอันนี้นะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ไอ้เพนเอาไปไหว้พระหน่อยรู้เปล่าเวลาหนูเอาผลไม้มาฝากพี่ญานะพี่ญาจะไปขอพรพระให้หนูขายดีๆ ดอกไม้ด้วยนะเราก็ไปไหว้พระเวลาเขามีผลไม้หรือเขาแบบว่าเขาอยากให้พี่ญากินเนี่ยบอกพี่ญาหนูมาฝาก
อืม
พี่ญาก็ไปไหว้พระให้เขาแล้วขอพรพระให้เขาอะ มีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองเหมือนพี่ญาขอบคุณมากขอบคุณ
จ้ะ ดีใจจนบอกไม่ถูก <laughs> ดีใจจริงๆ
ดีใจดีใจ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เป็นคนดี ขอบคุณมากที่ทำอาหารให้ทุกคนได้กินอย่างอร่อย
ค่ะ
ขอบคุณมากที่ตั้งใจทำแคบหมู เพื่อลูกค้าพี่ญาขอบคุณมาก
ค่ะ
แคปหมูตาลอง แคปหมูตาลองนี่จะอยู่เพจพี่ญาคนรุมตลอดไป
ครับผม
พี่ญาจะตั้งชื่อว่าแคปหมูกตัญญู
ครับผม
นะขอบคุณมาก ไปเดี๋ยวพี่ญาจะตั้งชื่อแล้วเอารูปพี่ญา3คนเนี่ยไปแปะไว้ตรงเชลฟ์ขอบคุณมากไปแจกเลยไปแจกมา
ครับผม แจกตรงไหนครับพี่ญา
100ห่อมาเดี๋ยวพี่ญาเป็นคนแจก
รักพี่ญาไหมครับ
รัก
รักพี่ญามากรักพี่ญามาก